อ้าวนะครับขออนุญาตต่อคลิปที่2ครับพี่น้องครับนี่ครับปลามีแต่รุ่นนี้ครับพี่น้อง นะครับโอ้ย มันมีแต่ปลาตัวน้อยครับบ่ทันใหญ่ปานใด พอดีพอดีแม่ อ้าวว่าอย่างไรล่ะพ่อได้ที่แล้วป่ะพ่อเนี่ย
บ่สิไปนอนเด้บัด
สิไปนอน <laughs> เอาอาบน้ำอาบในเปลี่ยนสุดแล้วนะครับอีแม่เอากะละมังมาแล้ว
บ่อาบน้ำดอกน้ำ มื้อแลงจักหาทุ่ม
ได้ เอาซ้ำนี่ละเอาได้หลายมันอย่ามันเบิดหนองโว้ยวะนะ
เอาปลาสิไป มันสิเบื่อน้อง
มันสิเบิดหนอง
ที่แม่ว่าเอาแต่พ่อกิน
โอ้ตายตาย แต่พ่อกินแม่
แต่พ่อกินซ้ำนี่ก็เยี่ยม
สามตัวนี่ก็พอแล้วครับพอได้ปิ้ง
โอ้ยก็ตั้งแต่ปลาดุกหัวมาไว้ก็พอ
อ้าว
แค่น้ำบ่
กินแล้วก็ซ้ำ
บ่ใส่ก็ได้แม่เฮาสิทาเกลือปิ้งเนาะแม่เนาะ
เนี่ย
นี่ครับพี่น้องครับปลาใส่นี่นะครับ
ไม่ใช่ ตั้งแต่ปลาดุกหัวมาไว้ก็พอกินแล้วก็ซ้ำสิจ้ะ
พอดีนะครับนี่พอหน่อยบ่ใหญ่ เอ่งเป่งเลย
อืม
ปิ้งเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ยใส่อาจารย์บีไปใส่ล่ะ
เฮ้ยจ้า
อาจารย์ดี
อาจารย์บีมาปิ้งปลาเด้อเฮาเด้อบาดนี้เด้อ
ไอ้มันก็จะว่าหนังมันตาย
โอ้ยได้ที่แล้วเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ ได้ที่แล้วได้ที่แล้วนั่งโสอยู่ผู้เดียวเป๊กเอาอยู่ผู้เดียวระวังจานลอยกำลังตึกเหียอยู่ <laughs> จานลอยตึกเหียแล้วดำเอาน้ำเอาไปจังไหนล่ะพ่อเอา ย่างฮอดเถียงป่ะเนี่ยฮอดอยู่ดอกนะพ่อเนาะ
บ่กันอย่าลูกเลย
ครับครับเอาเว้ากันก็จังเว้า
แค่
ครับครับเทแค่พอเทแค่แต่ลูกสิปิ้งปลาสู้กินสิไปใส่เดี๋ยวนี้
บ่
ห้ามไปตกน้ำห้ามตกน้ำเอาลูกแม่น้ำ
นี่หยังก็เฮ็ดบ่ผิด
โอ้ยเนาะ
เอาอีตาน
เอาอีตานไปตานเมีย
ไปตาน
โอ้ไปอีหลีว่ะ
มาตาน
ส่วนกินปิ้งปลาบ่อยู่เลยบัดนี้ <laughs>
โอ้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 
ระวังตกน้ำเด้อ ว่าส่วนมาตึกแหจังไหนมานั่งเปกเหล่าพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้ตึกแหซอยผมเลย เอาไปพ่อไปซะนะคันบ่อยู่กินน้ำลูกอ่ะ
ตายซื้อน้ำเลิกแค่เดียวมันน่ะ
<laughs>
ห้องดังๆเด้อขันโตกันแท้
กันตกกันเตี้ยห้องดังๆได้อีเมียแล้ววะ <laughs>
โอ้
โอ้ยเนาะว่าอันส่วนมาตึกแหว่าสับมานั่งเปกเหล่าจนวิ่งลูกเมื่อซื่อๆบัดนี่ พอได้ปลามาแล้วสิปิ้งปลาสู้กินบัดไปอาลาดพี่น้องเอ้ย
แต่ละเราเอาป้าดเรา
โอ้ย
ยกสวัสดิ์
ไอ้เพิ่นยกหรือว่าผู้เฒ่าเนาะเพิ่นมักจังซั่นน่ะแม่บ่เป็นหยังดอก
สร้างมันสร้างมันหันไปเลย
มาปิ้งปลาเฮาพอดีปิ้งครับซ้ำนี่พี่น้องครับ ปลาอยู่หนองอีแม่น่ะมันก็มีปลาใหญ่ปลาน้อยนะครับ มีปลาหลายรุ่น แก้วแก้วแก้วเลยพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำก็ธรรมชาติเนาะแม่เนาะน้ำล้างมือล้างถ้วยล้างจานได้เลย <laughs> ระวังนะแม่ได้มาลูกเสียวให้ มันสิมันคือสั้นเด้อมาตักไหมมันคือหน่อยแท้
เออเอา
เออเอาไป
เออมา
ลูกตักให้แม่เอ้ย
ตั้งไว้เดี๋ยว
ขออนุญาตกับพี่น้องกล้องตาไล่ในจักหน่อย
มาเป็นอันนี้
<laughs> อย่างซี่แล้วพ่อใหญ่นั่น <laughs>
อยู่บ้าน
เออเราหอดอยู่ดอกพุ่นละหอดเถียงพุ่นละหาดพุ่นเถียงเราอยู่พุ่นหอดอยู่ดอกเอา <laughs> ใส่ละดังไฟหอดใส่ละเฮาแม่บัดนี้ โอ้ยทีมงานข่อยมาบ่น้อมื้อนี้น้อ เนี่ยนะครับมาพี่น้องมาดัง
จ้านไปสิมานะ บอกจุนจันเด้อ
จุนจ้านบอกโทรบอกแล้วครับ
โทรบอกแล้วเอาทานมาพร้อมทานก็บ่มี
ครับผม กำลังสิออกมา
เตี้ย
แต่ว่าจักสิได้มาบ่บูว่าซั่นยากนำงาน
โอ้ยเอาแม่นทานบ่น่ะ
แม่นครับแม่เดี๋ยวลูกเอาทานใส่จังหน่อย
ย่างเนาะย่างเนาะ
ครับแม่
เอามาจ้ะแม่
ถ้าเกลือเปียงให้อีพ่อกินน้ำอีพ่อกินข้าวแล้วบุล่ะ
กินแล้วแกงไม่สม
เอ้า โอแกงน้องไปสมปลาดุกอันพ่อแย่น่ะมาให้น่ะเตี้ย
แม่นี่เด้นั่นเอามาแล้วแกง
ไว้ทากินเด้อว่าเพิ่นย่าน
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ไว้ทากินปลาเด้อเพิ่นย่านบ่หมานเสร็จแล้วเพิ่นเลยกินก่อนแกงน้องไม่สม
แกงไม่สม
<laughs> เกลือหัวหันจนท้อง เต็มเบิดพี่น้องเอ้ยเต็มท้องโอปอเอแปะอยู่ครับเนี่ยซ้ำฝ่ามือนะครับพี่น้อง
เท่าใดล่ะเนี่ย
แม่นครับเนี่ยซ้ำฝ่ามือเนี่ยนะแม่แล้วว่า ซ้ำได้แล้วซ้ำฝ่ามือแล้วตัวนี้น้อยกว่าฝ่ามืออยู่ตัวนี้ซ้ำฝ่ามือพอดี
มือแล้ว
ตัวนี้พอดีเลยนะครับเอา
อันตัว
พอดีปิ้งแม่ขันตัวใหญ่กัดมันเอาบ่ทันที่ดีตัวมันยังได้ซ้ำนี่อยู่นะ
แม่น
ครับ ปลาโอ้งามดีเนาะแม่เนาะ ปลาใหม่ๆครับใหม่ๆสดๆเลย
งามแล้วเนาะปลาธรรมชาติเนาะ
แจ๋วๆเลยตัวซ้ำนี่พอดีปิ้งนะครับแต่ว่าน่าจะร้อยสีน้อยกว่านี้อยู่ อันนี้ซ้ำฝ่ามือพอดี สามตัวนี่ก็สิแปะโลหมดแล้วแม่เนาะครับผมก็สิเป็นโลหมดแล้วบางทรง เอาใส่ทานสิปิ้งบัดนี้ถ้าอาจารย์บีจักเพิ่นไปใส่บัดเนี่ย เดี๋ยวไปหาเพิ่นก่อน <coughs> เสียงลาหน่อยค่อยนั่งนี่บ่ <laughs> นอนเบิ่งตึกแหจนหลับเลยบ่อาจารย์บี อาจารย์ มาแม่ได้ปลาแล้วสิมาเผาปลาแล้วนี่นะโอ้ยมานอนหลับหนีจากกันจังได้ผู้หนึ่งมาเยี่ยมมายาม <laughs> บางทีละศาลาหน่อยเพิ่นนะครับพี่น้องครับ นอนเฝ้าอาจารย์ร้อยว่าตึกแหจนหลับหนีจาก นะครับ จานจูนจักเสียอะไรออกมาบ่ได้ออกมาเด้อจานเด้อ เฮาสิอยู่กันสองคนนี่ล่ะเพราะว่าพ่อใหญ่นั่นเราเมาเรายางขาเพี้ยของแข้งเจ้าของเมื่อแล้ว <laughs> อีแม่เราสิเผาปลาให้พี่น้องครับ นี่ บรรยากาศกลางทงกลางทาคลิปที่2ครับเมื่อกี้นะครับคลิปแรกนะครับ จานร้อยกันเดี๋ยวลงน้ำนะครับอาบน้ำอาบในแล้วเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนชุดเสื้อผ้านะครับก็เลย สิมาปิ้งปลา จีปลากินแล้วก็จังสิเขาเมื่อขอนแก่นนะครับไปเฮ็ดงานต่อมื้อแลงนะครับผมเนาะเอามื้อนี้ออกมาเยี่ยมยามสหายเก่านะครับอาจารย์นักดนตรีเก่านะครับอาจารย์บี้แล้วก็อีพ่ออีแม่นะครับอยู่กลางทงกลางทา พักผ่อนสมองจะเข้าพี่น้องนะครับมาเบิ่งปิ้งปลาน้ำกันพี่น้องมาเลยนะครับเดี๋ยวแม่เราสิจิงปลา นะครับ เป็กเป็กบักสะจวดน้ำกันพี่น้องครับเนาะเอากลางทงกลางทาครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ จวดจวดจวด นี่ครับบรรยากาศสบายสบายน่านมาแล้วอาจารย์บีเพิ่นลงมาเลย <laughs> จะไม่ได้นอนสิมาขึ้นนี่
จำซิงนะบักถึงมาครับตี 3น้ำมาขึ้น
ตำบักหุ่งเผ็ดๆเนี่ยยังมาบ่อนเยอะอีกอยู่เนี่ยโอ้ยตัวใหญ่เลยตัวนี้ เอาขึ้นมาแล้วยังมาบ่อนเยอะอีกพี่น้องเอ้ย
มีพยาบาลเรามาเมาเราย่างไปอันเฮียนเราได้เตี่ย
หอดด้วยแม่แล้วไปพุ่นแล้วครับ
เส้นหน้าเส้นหลังอยู่
พุ่นแล้วไปหอดแล้วครับแม่ นี่บักฮุง ตำบักฮุงพร้อมพี่น้องเอ๋ยบัดนี่ตำบักฮุงกับปิ้งปลาเนาะแม่เนาะ
ยังมีใจเด่นหายักษ์กี่เด้
แม่น
เฮ้ย
นี่ครับอีแม่กำลังเอาเกลือใส่ปลาครับว้ายมันก็ดินเนี่ยแต่แม่ <laughs> กำลังเอาเกลือใส่ปลาครับพี่น้องครับปิ้งปลาปิ้งปลามาเด้อปิ้งปลากลางทุ่งนา มาเร็วมาเร็วเอาแม่เอาเฮา อีแม่เราสิปิ้งปลาทาทานไฟแดงๆกันนะแม่เนาะ บรรยากาศกลางทุ่งกลางท่าครับพี่น้องครับกับคลิปนี้ปิ้งปลาหน้าอาจารย์บีนะครับ ไปปิ้งแม่เฮาบาดนี่พอดีปิ้งเลยครับปลาน้องอีแม่แน่นอนเลยนะครับผม นั่นค่ะขนาดแพ้ท้องพ่อแม่นั่น
บ่ว่าแพ้หรอกคือเผาเขาเผานี่ล่ะ
โอ้ เผาเลยนะแม่เนาะครับผมเอาจวดจวด
กับบักเต็งมากกันกันมา
เอา ปิ้งปิ้งแม่ปิ้งโอ้ทานพ่อบ่เนาะเดี๋ยวผมโทรบอกให้น้องซื้อมาเพิ่มเติมอีกแม่เอ๋ยทาน ต้องไปซื้อมาจากข้างในเมือง
มันสิรีบนั่นล่ะ
ครับแม่เอาเลยแม่เอาเลย <laughs> อีแม่ปิ้งปลาจานพี่เจ้าย่ำมาคงมาเนี่ย ตามมาคงเนาะเนาะ
เอาว่าถามบักเต็งถามบักเต็งไปจี้บักเต็งจะบอกว่าอยู่มั้ย
เดี๋ยวสิโทรหาอยู่
เออ
แต่บ่ทันได้มั่นใจว่าเขาสิมาบ่ ผมบ่ทันมั่นใจอยู่ เอาย่ำมาคงเข้าบัดนี้ ครับพี่น้องครับบรรยากาศดีๆครับวันนี้ออกมาเล่นครับสหายเก่านะครับผมอาจารย์บีครับ ตะกี้เพิ่นเล่นกีตาร์โฟกนะครับตะกี้เพิ่นอยู่ในเมืองขอนแก่นแหละแต่ว่าตอนนี้เพิ่นออกมาอยู่บ้านฝาง มาอยู่ ทงไฮทงหน้าเพิ่นนะครับมื้อนี้อาจารย์ลอยก็เลยมากินปลาอยู่หนองน้ำเพิ่นนะครับลงแหเองเลยพี่น้องครับมื้อนี้หนาวครับเพราะแต่ อาบน้ำล้างตัวแล้วนะครับ เพิ่นกำลังสิตำบักหุ่งสู้กิน นะครับแต่บักหุ่งก็ปลูกเอง นะครับเบิ่งบรรยากาศ นะครับในหัวในสวนเพิ่นนะครับพี่น้องใน หนองในน้ำเพิ่นโอ้น้ำใสติ่งลิงนะครับเพิ่น สวนผักสวนหญ้า เลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงปลากบก็มีเนาะอาจารย์เนาะผมย่างไปเห็นอยู่ว่างั้นแม่นบ่
ครับ
เราได้เลี้ยงกบพร้อมนะครับ เลี้ยงกบไปกินเองเลี้ยงปลาไปกินเอง ปลูกข้าวกินเองด้วยนะครับ มื้อนี้พากันออกมานั่งเล่นน้ำนะครับก่อนสิไปเฮ็ดงานมื้อแลงนะครับอีแม่ก็กำลังนั่งย่างปลาอยู่ครับอีแม่ ก็ใจดีใจดีนะครับตึกแหได้ปลาขึ้นมาแล้วอีแม่ก็มานั่งปิ้งให้นะครับ แม่กำลังนั่งเผาปลาอยู่นะครับกินตำบักหุ่งกับปิ้งปลามื้อนี้นะครับออกมาเล่น ตรงไฮตรงหน้าครับอยู่ในเมืองปวดหัว ต้องออกมาตรงไฮตรงหน้านะครับผ่อนคลาย ว่าจะได้ลูกสาว นี่ลูกสาวบีเกิลบีเกิล บีเกิลบีเกิลหม่อมหม่อมหม่อมชมจันอีชมจันอีชมจัน ไปหาเหรียญไปลูกไป หาเหรียญได้โอ้ยจังสีแล้วเห็นบ่ล่ะขันเหรียญน้ำไหนโอ้ยเปื้อนเบิดแล้วเนี่ยเปื้อนเบิดแล้ว ชมจันเลย รอมีอะไรให้กินไหมเนี่ย กินอะไรดีลูก กินนี่ไหมกินนี่ไหมชมจัน ฟับพอแล้วลงไปป่ะเนี่ยไปพ่อ เปื้อนเบิดละคนเนี่ยอาบน้ำมามาหันนี่จะได้ไปล้างมือเลยเนี่ย ชมจันหน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อแฟนคลับ FC ครับผมกับหลอยพาเลาะพากินพาเที่ยวมื้อนี้นะครับมาเล่นทงไฮทงหน้านะครับกินปิ้งปลานะครับวานแหเล่นน้ำนะครับแต่ว่ากับบรรยากาศก็ครึมๆครับพี่น้องครับบ่แดดมื้อนี้ อากาศก็ออกสีหนาวๆจักหน่อยนะครับว่างันจันร้อยกับตึกแหขึ้นมาแล้วก็เลย ดันอาบน้ำอาบในมานั่งฟิงไฟน้ำแม่ว่างันนะครับผมต่อแม่เราก็เลยย่างปลาตัวนะครับได้ปลา3ตัว นะครับ มันมีแต่ปลาหน่อยครับตัวซ้ำนี่แน่ซ้ำนี่แน่นะครับเอาเขาเอาซ้ำฝ่ามือเนี่ยนะครับตัวใหญ่นะจักหน่อย ปลาอิ่มยังก่อจันปลาอิ่มหัวอาหาร ขี้โพเฮ็ดอ่องป้องแป้งอยู่นะครับเกลือหัวอาหารเอาครับกันสั่นกันสิบ่ได้นะครับผมว่าจานร้อยกับบ่แม่นเซียนปลาปานใดนะครับพี่น้อง มาหากันกะโดนๆเที่ย
โอ้บ่ทำเอวตัวเนาะว่าสิมานี่เอวตัว
ตัวเอวบ่ตัวไปหาเราอยู่เต้นเรื่อยตัว ผมไปนอนอยู่น้ำเหล้าเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ผมได้ว่างั้น ไปนอนอยู่เตียนรถบนรถคาร์เซ็นเตอร์นะครับกับคุณเอโอบตนะครับมือกีตาร์คือกันนะครับ ล้างมือก่อน อ้าว แน่ดื่มกับคนรู้ใจขออนุญาตจักแก้วก่อนพี่น้องนะครับ กินข้าวแซ่บกินข้าวแซ่บนะครับเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องเอ้ยนะครับ ตั้งแต่จานร้อยออกจาก ตะวันแดงนะครับ ประมาณ 4-5 ปีแล้วอาจารย์เนาะ 4-5 ปีแล้วครับเมื่อจะพ่อหนากันนะครับวันนี้ก็เลยมา
เป็นนอนของกันยวดหน้าบักหนุ่ย นึกกันซะเลย
<laughs> ครับผม
อยู่หน้าบักหนุ่ย
ม่วนตัวช่วงนั้น กับแก้มพี่น้องครับ กำลังย่ำบักฮุงตำบักฮุงครับ แม่ของหวานก็มีด้วยแม่เด้อ
กำลังสิเทไปพ่ออยู่เดี๋ยวนี้
ครับ อีแม่เราก็ใจดีใจดีครับปิ้งปลา แม่เราย่างปลาให้อยู่นะครับ เผาปลา เอาปลานิ่นเอือบเกลือแล้วก็เผาเลยนะครับ อยู่หนองในส่วนมากสิปลานิ่นหลายกว่าหมูนะครับรองลงมากับปลาตะเพียน นะครับปลาอีสกเนี่ยบ่ค่อยได้มันดอกมันอยู่น้ำลึก อาจารย์ลอยลงไปว่าน้ำท่วมหัวเลยพี่น้องนะครับเนี่ยหนองเนี่ยนะครับ น้ำท่วมหัวเลยนะครับ เก็บบ่ได้นะครับพุ่นไปเอาอยู่หม่องสะพานพุ่นนะครับจังใดนะครับพุ่นหม่องสะพาน นะครับปลาสิไปชุ่มกันอยู่หันเอาหัวอาหารวานปุ๊บแล้วก็ กินหัวอาหารอิ่มแล้วก็ดึกเลยทวนโหลดเนาะอาจารย์มาอีกจักหน่อยตำบักหุ่งปิ้งปลาน้ำกันพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาต นั่งกงกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเนาะเอามื้อแรกยังสิเขาไปเฮ็ดงานครับไปร้องเพลงต่อนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ออกมาเล่นน้ำสหายเก่านะครับอาจารย์บีนะครับผมแห่งบ้านสวนพอเพียงของเพิ่นนะครับณ โคกน้องหน้านะครับครบเบิดนะครับแล้วก็มีศาลาหน่อยมีหยังสไตล์วินเทจนะครับผมเนาะเอาสบายๆครับคลิปนี้ครับพี่น้องนะครับผมอีกจักหน่อยเดี๋ยวกินปิ้งปลากันครับตำบักหุ่งครับ ปาดพี่น้องเอ้ยบาทนี่เรียบร้อยแล้วครับตำบักหุ่งฝีมือจานร้อยครับเนี่ยจานบีแล้วย่ำให้ ปิ้งปลาอีแม่เรียบร้อยครับโอ้สดๆใหม่ๆอันนี้แกงปลาดุกอีแม่ครับเนี่ย มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับบัดนี้ครับนะอีแม่กับมาน้ำนะครับผมบัดนี้
หน่อไม้ส้ม
จานบีมาเฮามา อีพ่อไปใส่ละอีพ่ออาบน้ำบ่
เอาบีเบียงคือว่าแบบของเขามา
มากินข้าวครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ
เขาแม่ไปเอาไว้อยู่หุ่น
นี่ปิ้งปลา กินอยู่กลางทุ่งนา
ทะ เลไปเอาเขาเอา
ตำบักหุ่ง
ถุงอันนั้นแม่ไปน้ำแน่
มีต้มขาจักพร้อมนะครับนี่ต้มขาจักพร้อมนะครับโอ้สุดยอดครับคุณแม่ครับเอา อยู่ดีมีแห้งเด้ออีแม่เด้อนะครับ
มันหมุนได้บ่ล่ะ
ลูกหลานมาเยี่ยมมายามมื้อนี้นะครับผม
ถือถุงนั่น
ยำเบิ้งแม่ยำเบิ้ง
ไปตองไปไว้ให้น้ำแน่
<laughs> ปุ่นตัวหนึงยังอยู่ในเตาสวดๆที่ปุ่นครับปุ่น
ก็เขาใช่ไหม
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับบัดนี้ครับมา
พูนอยู่พุ่น ไม่ต้องพอกินเถอะ
ขออนุญาตตั้งกล้องใส่เลยบัดนี้
เอาอันนี้สิบ่ไงวะเนี่ย
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับบัดนี้ครับอีแม่ ส้มจานลอยแล้วว่าตำบักหุ่งจานลอยเสียบนะครับพี่น้องครับ ให้รอก่อนลูกรอก่อน ไม่เอาไม่เอาอย่ามากวนคนนะลูกนะให้คนกินก่อนค่อยกินนะคะ
เออแสบอ่ะเออแสบอ่ะ
ลูกสาวหล่าลูกสาวหล่านะครับ น้องชมจันทร์ซื้อเพิ่นนะครับผม มาแม่มานั่งกินน้ำกันครับเฮาบัด
เดี๋ยวแม่สิ
สาอาจารย์บีโอไปเอาติ๊บเขา มาพี่น้องมากินข้าวครับ ปลาสดๆกระเสียบตำสมกระเสียบอีแม่แล้วว่า
โอ้ยขนาดผู้ว่าเนาะ
โอ้ยผู้บ่มากับข้าเวียกข้างานเลยบ่ได้ออกว่าน้ำกันนะครับน้องตึงกับอาจารย์จุนจ้าน นะครับ ตำบักหุ่งตำเองไม่เอาครับ กลางทุ่งกลางท่าโอ้แซ่บ ปิ้งปลาไม่มาสดๆนะแม่เนาะ มาเดินเตรียมเขาเอา <laughs> ขาจักงัวพี่น้องโบ้ครับขนาดเลย
เสียที่อ่ะ
นี่หูมัน
เสียที่บ่มีผักม่วนเนาะ
ครับเนี่ยผักบุ้งเนาะยามนี่เนาะ
ผักบุ้งก็หลายหลาย
ยามไปเบิ่งหนองกบเพิ่นงามๆพี่น้องครับ
แต่ผสมแซ่บแต่ว่า
ครับแม่
โอ้ย แซ่บ
กินข้าวกลางท้องนาครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับมาเยี่ยมมายามอีแม่ครับอาจารย์บีครับคุณพ่อ เราเฮ็ดสวนเราแล้วเรา กำลังสิอาบน้ำนะครับ มาแม่มาอย่าไปเบิ่งมันหรูหลาย
ว่า ไปยันมันใหม่อ่ะ
มากินมากินก่อนมาอาจารย์มา อาจารย์บีมาพอดีครับ สหายรักอาจารย์หลอยตั้งแต่สมัยอยู่น้ำกันตะกี้
เดี๋ยวมาไป
กองเขา ว่ามันกองเขาน้อยแล้วเนี่ยกองเขาใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
ยังไงแต่เขาว่าไม่
มาเด้อกินข้าวกลางทงกลางท่า
อ้าวนี่ป้า
มาอีกแล้วอีแม่มาอีกแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องครับเนี่ย เอานั่งนั่งนั่งกินแล้วกันครับกัน พี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับ
ยังจะไปกินอีก
เบิ้งแกงปลาอีแม่ลองชิมมันก่อน แกงปลาดุกแต่น้องไม่สมอีแม่ แซ่บแซ่บ ปิ้งปลาไม่สดๆ นี่ บรรยากาศสบายๆกลางทุ่งกลางท่าพี่น้องนะครับกินข้าวน้ำกัน อยู่แบบพอเพียงเนาะอาจารย์เนาะ อยู่แบบพอเพียงพี่น้องครับ มาเล่นน้ำครับบ่เนี่ย
บ่อึดได้กินแต่บ่มีเงินใช้
โอ้ บ่อึดแนวกินแต่บ่มีเงินใส่ไปแล้วนะวะ
แต่บ่มีเงินใช้
เดี๋ยวมื้อหน้าลูกสิซื้อแนวมาตอนอีก มื้อนี้มาแบบกระทันหัน
โอ้ยอย่าซื้อมาเถอะลูก
ได้แต่ขนมหวานครับอันนี้มาตอนนี้แม่
บ่มาหนองจัน
เดี๋ยวงวดหน้า
ผู้เฒ่า ก็สิมาเสาร์อาทิตย์มาเล่นน้ำไข่เสาร์อาทิตย์ มาเล่นน้ำไข่เสาร์อาทิตย์
พ่อแม่สิมาเฉพาะวันเสาร์กับอาทิตย์ครับพี่น้องครับ บรรยากาศจังซี่หาใส่บ่ได้ครับนอกจากอีสานบ้านเฮา นะครับ กินข้าวกับผู้เฒ่ามื้อนี้อีแม่ก็ยังกินน้ำ กินแล้วก็แล้วแรงเนาะแม่เนาะ
แม่น
มอดเฮือนก็นอนเลยเลยแม่ <laughs> หน้าตรงนี้อีแม่กับอีพ่อสิบ่ได้นอนนะครับมีแต่จานบีแล้วนอนผู้เดียว นอนเฝ้าหน้า นะครับอีแม่สิเข้าไปนอนในบ้านนะครับ ตำบักหุ่งตำเองไปไหนจาน
ปลาตึกเอง
ปลากระทึกเองตำบักหุ่งก็ตำเอง แต่ว่าอีแม่ปิ้งให้
บักตึงเขามาบ่บักตึง
บ่มาครับถึงบ่มาแล้ว
บ่บักตึงเขามาเบิ่งบ่บักตึง
เดี๋ยวลง YouTube ก่อนนะครับ อันนี้คืออัดเป็นวิดีโอซื่อ
ครับ
นะครับ
เขามาเบิ่งมาสุคนติบัดนั้น
ครับแม่
ป้าดอีแม่ตอนนั่งกินข้าวเนี่ยว่าสิว่า
แม่นแม่นแม่น คลิปว่างานลงไปแล้ววางตึกแหว่างานลงไปแล้วบาดนี้คลิปกินเขา เอา กินแล้วก็จะได้ เป็นการเฮ็ดงาน อีแม่ก็จะได้เข้าบ้านพักผ่อนจานบีก็จะได้เฝ้าหน้าต่อ
เขาสิกินคำเดียวของเดี๋ยวนี้แม่
<laughs> นั่นเสียบนั่นกินหลายๆตัวเมีย กินหลายๆกินหลายๆกินน้ำลูกน้ำหลาน
เขาสิกินคำเดียว
ว่าจะกินคำเดียวจังเลยกินน้ำลูกน้ำหลานกินหลายๆตัวมันจะแซ่บ
ว่ามันสิบ่แซ่บแล้วนะ
พวกเรากินข้าวกับลูกกับหลานแซ่บตัวแม่
เชื่อ แต่มาคุ้งมันก็แซ่บไปเนี่ย
ครับแม่
โอ้ยบ่มัน ความหน้าความตาก็เนาะแจ้งก็บ่ถึงก็ได้
ตอนที่งานทำมาครบเนาะมวนเนี่ย
แม่น
เอาเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่น้องครับหรือว่าแฟนคลับ FC ผู้ใดอยากมาเล่นน้ำอาจารย์บีนะครับทักทายมาหาอาจารย์ลอยเดี๋ยวอาจารย์ลอยพาเขามานะครับผมมากินข้าวอยู่ตรงหน้านะครับอยู่บ้านฝางพี่น้อง พิกัดบ้านฝาง ขอนแก่นครับ ผู้ใดอยากว่าเอาบรรยากาศจังซี่นะครับ ทักทายมาหาอาจารย์ลอยได้เดี๋ยวอาจารย์ลอยสิพามาเล่นน้ำอาจารย์บี
ปลาทอดว่าสิมานี่ปลาทอด
ปลาท่านเราไปตกปลา
อันตกปลา
ผมโทรหาพี่โอแล้ว โทรหาโอใจดีแล้วว่าอยู่ไหนไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้ไปด้วยกันเหมือนกัน คักหลายคักหลายพี่น้องเลย
ดีใจอยู่ยันไม่ได้นำมันเนี่ย
ครับผม
<laughs> ไม่ได้ปล่อย
<laughs> บ่ได้พ้อกันหลายปี 4-5 ปีครับพี่น้องบ่ได้พ้อกัน แต่ว่าวันนี้ก็สิได้มาหาเรื่อยๆ
มา
จะไม่ได้นำเรื่อยๆ
มา
แต่ก็จะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม มาเล่นนำอาจารย์เพิ่น
มาห่างหนูงวดหน้า ห่างหนูเดี๋ยวนี้ห่างหนูไปเถอะ
งวดหน้ามาห่างหนูมากินปิ้งหมูนำกันพี่น้อง พอดีเกี่ยวกับแล้วอาจารย์เนาะ
เนี่ยห่างหนู เวลาที่กินห่างหนู
แม่นเจ้าเขาแล้วพอดีมาก้นปู
เนาะแม่เนาะ
มาก้นปู
ก้นปูนห่างหนูมันพอเพียงมากเดี๋ยวเราก้นปูน
แม่นครับ มากวนอีปูมาห่างหนูแม่ระวังนะครับจะน้อยเกี่ยวเขาแล้วอีปูสิหลาย นะครับหาครบหน่อยพร้อม
โอ้ย
เอาแม่เอากินแล้วมันแซ่บๆ
โอ้ย สองยกหรอพี่น้อย
<laughs> ปลาเนี่ย มันดีพี่น้องครับปลาไม่ไหม้สดๆเนื้อหวานๆนะครับเนี่ย ปลาตัว ลูกสาวข่อยไปกินก้างปลา
อีหยังทุกอย่างลูก
ข้าข้อได้ลูก
มันกินอะไรมันกินอะไร มันบ่คือมาลี่
ยุบตำบักหุ่ง เอา โอเคคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ กินข้าวแล้วก็ ที่ได้เข้าไปในเมืองไปงานตอนมาแรกนะครับเพราะว่าเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มนึงแล้ว6 โมงกว่าแล้ว นะครับ มาพบปะครับอาจารย์บีนะครับสหายเก่าอาจารย์หลอยตั้งแต่สมัยตะกี้ นะครับซุมือยังหักแป้งกันคือเก่าบางว่างยังสิมาเล่นน้ำใหม่เด้อ
ครับอาจารย์
โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับคลิปนี้นะครับขอบคุณอาจารย์บีขอบคุณอีแม่แล้วครับเด้อ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งอีแม่ผมนะครับผมเนาะ
ของหวานนี่
กินข้าวน้ำกันแซ่บๆ
ของหวานให้แม่เมื่อตีนี่
ของหวานมาปิดท้ายรถแม่เอาเลยครับผม แม่เอาเมื่อกินน้ำก็ได้ครับ นะครับเอ้าพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องมื้อนี้ ขออนุญาตกินข้าวกับอาจารย์บีแล้วก็จะออกเดินทางนะครับครับเข้าสู่เมืองขอนแก่นคือเก่านะครับพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วอาจารย์ไปแล้ว
ครับ